สวัสดีครับ ผมทีสุนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของ ประโยชน์ของการนั่งสมาธิ ใน แบบฉบับของผมเองนะครับ เกิดจากประสบการณ์ตรง เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าเรานั่งสมาธิกันไปเพื่ออะไร นะครับ นั่งเฉยๆหลับตาแล้วก็ดูลมหายใจไปเพื่ออะไร ผมก็เชื่อว่าหลายคนเป็น นะครับ ไม่เข้าใจ แต่พอผมได้มีประสบการณ์ตรงกับตัวเองอ่ะ ผมก็นั่งดูลมหายใจไปเรื่อยๆ พยายามรู้ตัว และสิ่งที่ผม มีความตระหนักรู้ขึ้นมาเลยก็คือ ตัวตนที่แท้จริงของผมอะครับ มันเป็นความรู้ตัวนี้ มันไม่ใช่ความคิด แล้วก็ไม่ใช่ร่างกาย ยังไงความคิดมาแล้วก็ไป มันไม่ใช่สิ่งที่มันจะมา คงทนถาวรที่เราจะเรียกได้ว่ามันเป็นตัวเรานะครับ แล้วก็ร่างกายของเราเนี่ย มันก็เสื่อมสลายไปทุกวัน สุดท้ายเราก็ต้อง ร่างกายเราก็ต้องเสื่อมต้องตายลงใช่ไหมครับ แต่ว่า ในเรื่องของความรู้ตัวเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะยังคงอยู่ แม้ร่างกายมันจะสูญสลายหายไปแล้ว และความรู้ตัวเนี่ย หรือภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า consciousness หรือความรู้ตัวทั่วพร้อม ความมีสติรับรู้ นะครับ อันนั้นแหละผมก็เชื่อว่ามันเป็น ตัวตนที่แท้จริงนะครับ แล้วพอรู้ตัวอย่างเงี้ย พอรู้อย่างเงี้ยมันมีประโยชน์อะไรกับชีวิตประจำวันบ้างนะครับ มันก็มีประโยชน์ในการที่จะ เลือกความคิดได้นะครับ ว่าเราจะเอาความคิดไหนเข้ามา เพื่อที่จะมีประโยชน์กับเรา เราสามารถเลือกได้ อย่างเช่นเวลาความคิดที่ ทุกข์เข้ามาเนี่ย เวลาที่เรารู้ตัวว่าเราเป็นความรู้ตัวทั่วพร้อม เราเป็น consciousness นะครับ เราก็จะไม่เอาความทุกข์มาย้ำคิดย้ำทำในหัว บ่อยๆ แล้วก็ เอามารวมกับ consciousness ทำให้เรากลายเป็นตัวทุกข์ตัวนั้น พอเรามีความรู้ตัว แล้วเนี่ยว่าเราไม่ใช่ความคิด เราก็สามารถที่จะ ทิ้งความคิดที่มันไม่มีประโยชน์กับเราได้ แล้วก็เลือกความคิดดีๆ มาทำให้เรามีความสุขได้ นะครับ เพราะว่าในอดีต ผมเคยเป็นแบบว่าพอเรามีประสบการณ์ที่ มีความทุกข์แล้วเนี่ย แล้วความคิดทุกข์มันก็เข้ามาโดยอัตโนมัติ และพอเราไม่มีความรู้ตัวว่าเราคืออะไรเนี่ย เราก็จะไปหลงคิดว่าเราคือความคิดตัวนั้น เราจำเป็นที่จะต้องทุกข์ เพราะว่ามันทุกข์นี่ เราจะทำไงได้ เราไม่มีทางเลือก เราก็เลยต้องทุกข์ เราไปเปิดเพลงทุกข์ฟังเพื่อให้มันทุกข์เพิ่มมากขึ้น ผมก็มองว่ามันเป็นการเสพติดอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการเสพติดความทุกข์ แล้วก็ พอเรามีความ รู้ตัวเราก็จะ ชอบที่จะมีทำสมาธิเรื่อยๆนะครับ บางคนก็อาจจะ เห็นแสงบางคนก็อาจจะเห็นอะไรนิมิตอะไรต่างๆแล้ว เราก็จะมีความสุขแบบภายในมากขึ้นนะครับพอเรามีความสุขภายในโลกภายนอกมันจะสะท้อนความสุข มาให้เราเห็นมาให้เราเคลมกับตัวเองเองว่า เราเป็นยังไงครับ คลิปหน้านะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของ ตาที่3ว่าตาที่3คืออะไรนะครับในแบบฉบับของประสบการณ์ตรงของผมเองครับ ยังไงถ้าชอบก็กดติดตามไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ